ความหวังริบหรี่ผ่านไป สี่สิบ ชั่วโมงทีมกู้ภัยจากหลายหน่วยงานระดมกำลังและเครื่องจักรทำงานแข่งกับเวลาเร่งค้นหา สาม ชีวิตทั้งวิศวกรชาวจีนคนงานขับรถแบ็คโฮเพื่อนร่วมชาติและแรงงานชาวพม่าหลังติดค้างอุโมงค์รถไฟมรณะแต่ยังไม่พบวี่แววจะเข้าถึงเป้าหมายล่าสุดพบสัญญาณชีพเพียงหนึ่งคน ส่วนอีกสองคนไม่พบสันนิษฐานอาจเสียชีวิตแล้วหรืออยู่ไกลจากระยะสแกนค้นหา หลายฝ่ายระดมเครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์ลุยขุดดินหวังยื้อชีวิตหลังเกิดเหตุดินหลังคาอุโมงค์คลองไผ่งานก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทย จีนระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพนครราชสีมาใกล้สถานีรถไฟคลองขนานจิตรตจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพังถล่มปิดทางทำให้วิศวกรชาวจีนคนขับรถแบ็คโฮชาวจีนและคนงานก่อสร้างชาวเมียนมาติดค้างอยู่ภายในอุโมงค์สามคนเหตุเกิดราวห้าทุ่มคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องพยายามหาวิธีการช่วยเหลือเร่งด่วนต่อเนื่องตลอดทั้งวันของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเพราะมีความหวังว่าผู้สูญหายทั้งหมดยังมีลมหายใจอยู่ ความคืบหน้าเวลา สี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม นายคณัชชน ศรีเจริญนหนูออ่างพอสำเภาปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในฐานะผอ.กองอำนวยการร่วมช่วยเหลือสามคนงานให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าขณะนี้ได้รับการสนับสนุนเครื่องมือเรดาร์สแกนเพื่อค้นหาสัญญาณชีพจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเดินทางมาถึงราวเที่ยงคืนและล้างมือมือทำงานทันทีร่วมกับเจ้าหน้าที่บริษัทก่อสร้างอุโมงค์ได้เข้าไปยังจุดดินถล่มติดตั้งเครื่องมือแล้วสแกนค้นหาสัญญาณชีพ พบว่าผู้ประสบภัยทั้งสามคนยังมีสัญญาณชีพอยู่ทีมงานได้ประชุมหารือหาวิธีช่วยเหลือจะใช้ท่อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตรดันเข้าไปตรงจุดที่พบสัญญาณชีพแล้วให้คนงานช่วยกันตักดินในท่อออกมาก่อนให้ทีมงานกู้ภัยเข้าไปนภ.ปากช่องกล่าวต่อว่าการช่วยชีวิตผู้สูญหายครั้งนี้เป็นการบูรณาการของทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากส่วนกลางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและทีมกู้ภัยมูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานพร้อมทีมแพทย์โรงพยาบาลปากช่องนานาทีมอบต.จันทึกที่เตรียมพร้อมสนับสนุนจากการพบสัญญาณชีพทั้งสามคนเป็นข้อบ่งชี้ที่แสดงให้เห็นว่าทั้งหมดยังมีชีวิตและหากทีมกู้ชีพประเมินแล้วสามารถนำผู้รอดชีวิตออกมาได้จะรีบนำตัวส่งรถปากช่องนานาเพื่อช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเป็นการทำงานแข่งกับเวลาให้เร็วที่สุด ช่วงเช้าวันเดียวกันนายคณัชชนศรีเจริญนหนูออ่างพอสำเภาปากช่องให้สัมภาษณ์อีกครั้งว่าหลังจากช่วงเที่ยงคืนเครื่องสแกนหาสัญญาณชีพค้นพบสัญญาณชีพในช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกาทุกฝ่ายต่างเร่งให้การช่วยเหลือแต่ยังไม่พบเป้าหมายทำให้ต้องปรับแผนทำงานใหม่และมีหน่วยสนับสนุนเพิ่มเติมคือสุนัข เค เก้า จำนวนสองตัวในช่วงเช้าจะให้รถแบ็คโฮเคลียร์พื้นที่ใหม่เพราะอาจเกิดการคลาดเคลื่อนระดับความลึกของชั้นดินรถแบ็คโฮจะปรับระดับพื้นดินเดิมของอุโมงค์จากนั้นใช้เครื่องสแกนเข้าไปค้นหาสัญญาณชีพพร้อมส่งสุนัข เค เก้า เข้าไปดมกลิ่นค้นหาอี แกรง ช่วงบ่ายนายสุรพงษ์ปิยโชติรมช.คมนาคมเดินทางมาติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังรับฟังรายงานจากเจ้าหน้าที่บริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชนและเจ้าหน้าที่บริษัทก่อสร้างของจีนได้ให้สัมภาษณ์ว่าปัญหาอุปสรรคคืออุโมงค์มีอยู่สาม layer ความแม่นยำในการค้นหาเป็นรายละเอียดเฉพาะทางวิศวกรรมภาครัฐพร้อมสนับสนุนเครื่องจักรอุปกรณ์กู้ภัยต่างๆส่วนผู้ประสบภัยขณะนี้ได้รับแจ้งยังพบสัญญาณชีพอยู่เมื่อเวลา เจ็ดโมงเช้าแต่อ่อนมากและเป็นห่วงเรื่องอากาศเจ้าหน้าที่ต้องใช้ท่ออัดอากาศเข้าไปภายในอุโอ มงค์ที่สำคัญคือหลุมบอดอากาศต้องดึงค่าอากาศออกมาวัดว่าภายในอุโมงค์สามารถดำรงชีพได้อีกกี่ชั่วโมงเนื่องจากมีคาร์บอนไดออกไซด์กระจายอยู่ต้องอัดออกซิเจนเข้าไปเพิ่มเติมส่วนเรื่องฝนตกไม่มีปัญหาเพราะอุโมงค์มีระบบระบายน้ำอยู่แล้วแต่ให้ระวังเรื่องดินยุบในจุดที่พังถล่มส่วนจะมีผลกระทบกับผู้สูญหายทั้งสามคนหรือไม่ยังตอบไม่ได้ เวลา สิบสี่นาฬิกาทีมกู้ภัยใช้เครื่องสแกนค้นหาสัญญาณชีพผู้ติดค้างในอุโมงค์ทั้งสามรายอีกครั้งพบสัญญาณชีพเพียงหนึ่งคน ส่วนอีกสองคนไม่พบสันนิษฐานอาจอยู่ไกลจากระยะการค้นหาหรือทั้งสองคนอาจเสียชีวิตไปแล้วเนื่องจากตั้งแต่เกิดเหตุในเวลา ห้าทุ่มคืนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมรวมระยะเวลาที่ทั้งสามคนติดอยู่ภายในอุโมงค์เกือบ สี่สิบ ชั่วโมงแล้วทำให้ความหวังในการมีชีวิตรอดริบหรี่ลงเรื่อยๆแต่ทีมกู้ภัยยังมุ่งมั่นทำงานแข่งกับเวลาอย่างไม่ย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อยขณะที่อุปสรรคสำคัญในการช่วยเหลือคือการใช้รถแบ็คโฮขุดดินที่พังถล่มออกจากอุโมงค์แต่ดินด้านบนยังพังถล่มลงมาเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความ ระมัดระวังเพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน